สวัสดีครับผู้เรียนทุกคนครับ พบกับวิชาพลเมืองดิจิทัลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในบทนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณลักษณะที่ดีครับ เราได้พูดคุยกันเรื่องของความหมายนะครับ และก็คุณลักษณะ จำแนกประเภทของพลเมืองดิจิทัลกันไปแล้วนะครับ ใน บทนี้นะครับจะมาพูดถึงพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณลักษณะที่ดีครับ คุณลักษณะที่ดีของพลเมืองดิจิทัลเป็นอย่างไรครับ ทักษะในการใช้อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีสารสนเทศครับ ในชีวิตประจำวัน เป็นสิ่งที่ทุกคนได้ดำเนินการอยู่แล้วครับ แต่ไม่เพียงพอต่อการเป็นคุณลักษณะที่ดีของพลเมืองดิจิทัลที่สมบูรณ์ครับ บุคคลนั้นจะต้องใช้เทคโนโลยีในทางที่ก่อเกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยนะครับ เช่น การเคารพสิทธิและหน้าที่ของผู้อื่น เราไม่ได้เคารพสิทธิหน้าที่ของตนเองอย่างเดียวนะครับ ต้องเคารพสิทธิและของผู้อื่นด้วย ตลอดจนการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารนะครับกับทางภาครัฐ ภาคเอกชนนะครับ และก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับ ที่สำคัญครับ ต้องถูกต้องอย่างสร้างสรรค์ด้วยนะครับ เอาละครับ เราจะมาดูว่าพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณลักษณะที่ดีที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Good Digital Citizen เป็นอย่างไรครับ คุณลักษณะที่ดีของพลเมืองดิจิทัลมีองค์ประกอบดังนี้ครับ หนึ่ง การตระหนักถึงความสามารถในการเข้าถึงครับ เทคโนโลยีสาระของผู้อื่นด้วยครับ ในเทคโนโลยีสารสนเทศของผู้อื่นที่เข้ามาร่วมกับเรานะครับ เราจะต้องคำนึงถึงว่า คนมีความแตกต่างกันนะครับ บางคนเข้าใจ บางคนเชี่ยวชาญ บางคนพอใช้งานได้ การเป็นผู้ประกอบการที่ดีนะครับ ผู้บริโภคที่ดีมีจริยธรรม เป็นผู้ส่งสารและรับสารที่มีมารยาท การเคารพต่อกฎหมายและกฎระเบียบ การใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมไม่ส่งผล ต่อสุขภาพนะครับ และที่สำคัญการเรียนรู้วิธีการเสริมสร้างความปลอดภัยให้ตนเองในการใช้เทคโนโลยีครับ คุณลักษณะ ของพลเมืองดิจิทัลที่ที่ดีนะครับ ในด้านต่างๆ ก็มีหลายๆด้านนะครับ อาจจะสรุปให้ดังนี้นะครับ ด้านที่หนึ่งครับ ความปลอดภัยบนอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่า Internet Safety ในโลกอุดมคติครับ ผู้ใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ต เราต้องไม่กังวลว่าจะมีมีใครเข้ามาลักลอบใช้ข้อมูลของเรา ลักลอบเข้าเครื่องของเราโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือผู้ดูแลระบบไม่ต้องกังวลว่าเซิร์ฟเวอร์จะมีคนมาก่อกวนนะครับ บริษัทธุรกรรมต่างๆ ไม่ต้องป้องกันอะไรทั้งสิ้น ไม่มีใครมาทำอะไรเราหรอกครับ แต่ในโลกของความเป็นจริงครับ ไม่ใช่เลยครับ มีการบุกรุก มีการก่อกวน มีการลักลอบเข้าถึงเข้าใช้ข้อมูล และมีการพยายามทำลายข้อมูล ซึ่งเราได้พบเห็นในโลกประจำวันในข่าวสารต่างๆ อย่างแพร่หลายนะครับ และหลายครั้งเป็นกรณีที่สร้างความเสียหายเข้าขั้นอาชญากรรมทางเครือข่ายและอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ เช่นนะครับ ในโลกปัจจุบันครับ อาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์นะครับ ได้แบ่งออกเป็นถึง เก้า ประเภทด้วยกันนะครับ มีอะไรบ้างครับ เสนอในจอเลยนะครับว่าการลักขโมยข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต การโจรกรรมข้อมูลหรือการลักลอบใช้บริการต่างๆ ก็ถือว่าเป็นอาชญากรรมของคอมพิวเตอร์แล้วครับ การนำระบบสื่อสารมาปกปิดความผิดของตนเอง การละเมิดสิทธิการเลียนแบบ การปลอมแปลงหรือการก๊อปปี้ซอฟต์แวร์ครับ ที่ไม่ได้รับอนุญาตก็เป็นอาชญากรรมครับ การใช้คอมพิวเตอร์ในการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมนะครับ เช่น ภาพลามกอนาจารหรือข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงครับ ก่อให้เกิดการหมิ่นประมาทต่อผู้อื่น หรือทำให้ผู้อื่นเสียหาย การใช้คอมพิวเตอร์ในการฟอกเงินครับ โอนเงินไปผ่านบัญชีต่างๆ อันนี้มีกฎหมายซึ่งรุนแรงมากเลยนะครับ มีปปงเข้าไปยึดทรัพย์ด้วยนะครับ เราจะเห็นในข่าวที่มีดาราร่วมกับผู้ค้ายาเสพติดเห็นไหมครับ รับโอนเงินจากผู้ค้ายาเสพติด เขาอาจจะรู้หรือเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ครับ มาซื้อรถเปลี่ยนจากรถเป็นเงินจากเงินโอนกลับนะครับ หรือร้านทองรับซื้อจากพ่อค้ายาเสพติดครับ เปลี่ยนจากเงินจากการค้ายาเสพติดเป็นการซื้อขายทอง พอซื้อขายทองเสร็จแล้ว กลายเป็นเงินบริสุทธิ์ครับ นี่คือโอนเงินผ่านไปผ่านมานะครับทำให้เกิดการฟอกเงิน การใช้คอมพิวเตอร์ในการก่อกวนทำลายครับ อันนี้เราพบเห็นอยู่ การหลอกลวงให้ทำการค้าหรือการลงทุนครับ ซื้อขายทองคำครับ โอนเงินครับ แชร์ลูกโซ่ครับ เนี่ยครับ หลอกให้ลงทุน สุดท้ายไม่ได้อะไรเลยครับ การลักลอบนำบัตรเครดิตของผู้อื่นมาใช้ อันนี้ถือเป็นอาชญากรรมเลยนะครับ ผิดทั้งกฎหมายครับ ผิดทั้งพรบคอมพิวเตอร์ และการใช้คอมพิวเตอร์โอนเงินในบัญชีของผู้อื่นมาเป็นของตนเองนะครับ อันนี้เข้าขั้นคนเก่งแต่ใช้ความเก่งในทางที่ผิดครับ เราต้องไม่ทำแบบนั้น เพราะถ้าจะเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีนะครับ และมีคุณภาพ เก้า ข้อนี้เราต้องไม่เข้าไปเกี่ยวข้องครับ ในเรื่องของความปลอดภัยในอินเทอร์เน็ตครับ มีหลากหลายเรื่องครับ เราใช้อินเทอร์เน็ตปลอดภัยมากน้อยเพียงใดคำถามเนี่ยตอบยากครับ เพราะว่าในโลกอินเทอร์เน็ตมีเครือข่ายมากมายครับ บางเครือข่ายรักษาความปลอดภัยได้ดี บางเครือข่ายไม่ได้รักษาความปลอดภัยเลย ระดับความปลอดภัยน้อยมากครับทำให้แฮกเกอร์หรือผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับ มาเจาะระบบเราได้ เกิดการโจมตีทางเครือข่าย เกิดไวรัสคอมพิวเตอร์ หรือระบบเครือข่ายต่างๆในอินเทอร์เน็ตไม่ได้ติดตั้งระบบป้องกันที่เราเรียกว่า firewall นะครับ เช่นนะครับ ถ้าในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาไวรัสตัวนี้ดังมากที่ชื่อว่า ransomware นะครับ เป็น malware ประเภทหนึ่งครับ ที่เข้าไป ควบคุมนะครับข้อมูลไปล็อกการเข้ารหัสหรือล็อกไฟล์ ทุกอย่างครับไม่สามารถเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ได้ไม่เข้าสู่สามารถเข้าสู่ข้อมูลได้ถ้าคน หรือเจ้าของอยากเข้าถึงก็ต้องจ่ายค่า เรียกค่าไถ่ครับ เขาเรียกว่าตัวนี้ครับ ransomware ซึ่งโรงพยาบาลนะครับ ตกเป็นเหยื่อต้องจ่ายเงินครับ ข้อมูลผู้ป่วยข้อมูลการรักษาพยาบาลเยอะแยะมากมายมหาศาลข้อมูลเหล่านั้นมีคุณค่าครับแล้วมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผิดครับนั้นโรงพยาบาลอาจจะไม่ได้ ป้องกัน อย่างทันท่วงทีครับ คนที่เขียนซอฟต์แวร์ที่เป็นไวรัสประเภทนี้ต้องเก่งมากๆฉะนั้นต้องดูแลตัวเองนะครับวันหนึ่งสมาร์ทโฟนเราอาจจะถูกล็อกได้วันหนึ่งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเราอาจจะถูกล็อกได้นะครับนั้นต้อง อยู่บนพื้นฐานของความ ปลอดภัยนะครับต้องระวังตัวเองนะครับนี่คือตัวอย่างไวรัสคอมพิวเตอร์นะครับที่เข้ามา ในเรื่องของความปลอดภัยในโลกอินเทอร์เน็ตเราจะป้องกันได้ยังไงครับติดตั้ง firewall ป้องกันช่องโหว่จากเซิร์ฟเวอร์ป้องกันไม่ให้ข้อมูลของเรารั่วไหลไปยัง ที่อื่นนะครับควบคุมการใช้งานแล้วก็เก็บ log file เพื่อพิสูจน์ตัวตนครับ ในความเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีในข้อที่สองครับในเรื่องของความเป็นส่วนตัวและความมั่นคงปลอดภัยหรือว่า privacy and security เป็นสิ่งที่ผู้เรียนหรือเป็นสิ่งที่ทุกคนในสังคมดิจิทัลจะต้องเรียนรู้วิธีการบริหารจัดการข้อมูลในโลกออนไลน์ให้ปลอดภัย จากภัยคุกคามต่างๆไม่ว่าจะเป็นการขโมยตัวตนหรือการ phishing นะครับ phishing ก็คือการมาหลอกล่อเราคือการตกปลานั่นเองครับมีเมลมาหลอกเราว่าคุณได้รางวัลลอตเตอรี่คุณเป็นผู้โชคดีที่ถูกสุ่มตัวเลขมานะครับถ้าคุณคลิกลิงก์นี้ เราจะมีโบนัสให้คุณ นะครับหรือมีอีเมลที่เป็น phishing mail มาหาเราว่า จะมาร่วมลงทุนกับเราเป็นเงินหลายล้าน ยู เอส ดอลลาร์อันนี้บอกไว้เลยนะครับว่าไม่จริงครับหลอกลวงนะครับนั้นถ้าเรารู้อยู่แล้วเราต้องไม่เข้าไปร่วมกับกระบวนการเหล่านั้นและที่สำคัญนะครับเราต้องป้องกันตัวเองในการกำหนด password หรือรหัสผ่านในการเข้าใช้อุปกรณ์ให้เดาได้ยากนิดนึงรู้ทันเล่ห์กลของผู้ไม่หวังดีอ๋ออันนี้เราเคยเจอแล้วเราเคยทราบแล้วอันนี้คือเล่ห์กลของคนที่พยายามจะหลอกทางอินเทอร์เน็ตนะครับดังนั้นต้องดูแลตัวเองครับไม่มีใครมาช่วยเราได้ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวและความมั่นคงปลอดภัยตัวเองเป็นที่พึ่งดีที่สุดครับ ประเด็นที่สามครับพลเมืองดิจิทัลที่ดีจะต้อง รู้ในเรื่องของความสัมพันธ์และการสื่อสาร relationship and communication ครับต้องรู้จักทบทวนทักษะการปฏิสัมพันธ์ทั้งต่อผู้อื่นนะครับต่อตนเองด้วยสื่อสารยังไงให้เข้าใจนะครับการสื่อสารเป็นเรื่องที่ที่ยากนะครับเพื่อถ้าให้เข้าใจ บางคนอาจจะบอกว่าคุยไม่ค่อยรู้เรื่องพิมพ์ไม่เข้าใจ นั่นคือเราจะต้องมาทบทวนนะครับว่าการสื่อสารต่อตนเองและผู้อื่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ การสื่อสารในชุมชนในเชิงบวกนะครับ การสื่อสารมีทั้งเชิงบวกและเชิงลบ พูดเพื่อให้ทะเลาะกันก็ทำได้ พูดเพื่อให้รักกันก็ทำได้ครับ นั้นตรงนี้จะเป็นแนวคิดที่สู่การเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดี และมีจริยธรรมนะครับ นั้นความสื่อการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญมาก อันนี้เป็นตัวอย่างครับ ในการสื่อสารที่จะมาหลอกเรานะครับ ในเรื่องของ phishing mail นะครับ มี Facebook มา add ขอ add เราเป็นเพื่อน มีโปรไฟล์ดีนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่จริงครับ เป็นข้อมูลที่เป็น fake หรือเป็นที่ปลอมครับ เอารูปคนอื่นเป็นนักบินบ้างเป็นทหารบ้างนะครับ เป็นชาวต่างชาติบ้าง ซึ่งคนไทยจะชอบมากครับ อันนี้เป็นจุดอ่อน แต่สิ่งที่เห็นก็คือเป็นเฟซปลอมลวงให้โอนเงิน สร้างความสัมพันธ์นะครับ ส่งเงินมาให้จำนวนหนึ่งส่งของมาให้จำนวนหนึ่ง เราเรียกว่าแก๊ง romance scam ครับ อันเนี้ยสามารถไป search ดูได้นะครับ ในข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ตมีเยอะมาก นี่คือหน้าตาของคนที่ปลอมตัวมาครับ นั้นมันจะต่างกับใน Facebook อย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ นั้นต้องระวังให้ดีนะครับ ประเด็นที่สี่ครับ การเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีต้องเข้าใจในเรื่องของการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์และดราม่ายุคดิจิทัล อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมากและเกิดขึ้นบ่อยถี่ขึ้นในโลกปัจจุบันครับ การกลั่นแกล้งในโลกออนไลน์มีหลากหลายวิธีครับ ทั้งเชิงบวกเชิงลบ การกระทำที่เกิดผลกระทบต่อผู้อื่นนะครับ นั้นจะต้องสอนให้ผู้เรียนทุกคนนะครับ เห็นถึงการกระทำอันไหนที่เหมาะสม อันไหนที่ไม่เหมาะสมนะครับ เช่นการเหยียดสีผิวการต่างๆ ซึ่งในเรื่องของการกลั่นแกล้งนะครับ ก็มีหลากหลายอย่าง ใช้เครื่องมือสื่อสารหลากหลายรูปแบบนะครับ เช่นเข้าไปโพสต์ในสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter นะครับ การแชทต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือมีการรังแกกันในโรงเรียน ล้อชื่อพ่อชื่อแม่ ใช่ไหมครับ ล้อสีผิว ล้อความสูงนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเราคิดว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ในนี้ไม่ใช่ครับ การล้อสีผิวเนี่ยในต่างประเทศถือว่าเป็นเรื่องที่รุนแรง และในโลกสังคมโลกเนี่ยแอนตี้มากนะครับ จะเห็นว่าในเรื่องของการเหยียดสีผิว เหยียดเชื้อชาติ เหยียดศาสนาเนี่ยรุนแรงมากๆ นั่นจะต้องเข้าใจและต้องพูดถึงคำนึงถึงเรื่องของ cyberbullying และก็ดราม่าด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเราก็จะเห็นแล้วครับว่ามีการเหยียดเชื้อชาติ เห็นไหมครับ การแสดงสัญลักษณ์เหยียดทางเอเชีย อย่างนี้เป็นต้นครับ ในอเมริกันก็เหยียดเอเชียนะครับ ในอเมริกันกันเองก็เหยียดสีผิวนะครับ คนดำคนขาว ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกดิจิทัลด้วย แล้วมาดูครับว่าการกลั่นแกล้งในโลกออนไลน์ทำทำได้หลายรูปแบบครับ ประเด็นที่หนึ่งการโจมตีหรือขู่ทำร้ายการใช้ถ้อยคำที่หยาบคายครับ หรือไปโพสต์ว่า ระวังตัวให้ดี เดี๋ยวจะตามไป หนึ่ง สอง สาม นะครับ ขู่ทำร้ายผ่านช่องทางต่างๆ อันนี้ถือว่าเป็น cyberbullying ครับ การคุกคามทางเพศอย่างนี้ครับ ส่งภาพลามกอนาจารไปนะครับ ขอไป มีปฏิสัมพันธ์หรือทำกิจกรรมทางเพศ อันนี้ครับ ตัดต่อรูปภาพโป๊เปลือยอนาจารก่อให้เกิดผู้ที่ได้รับผลกระทบอับอาย และเสียเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ ประเด็นที่สามครับ การแอบอ้างตัวตนนี่ก็พบบ่อยครับ เอารูปคนอื่นมาเป็นรูปตัวเองนะครับ เช่น เปลี่ยนตัวเองให้เป็น ผู้หญิง เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงก็มีนะครับ หรือผู้หญิงที่มีอายุแล้ว เอารูปผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักไปอ้างตัวแล้วแอบไปมีสัมพันธ์นะครับ ขอยืมเงินนะครับ หลอกให้รัก แล้วก็โอนตังนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั้น สิ่งนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของการกลั่นแกล้งนะครับ และที่สำคัญอีกอันนึงคือการแบล็กเมลครับ การแบล็กเมลก็คือ เอาความลับของเพื่อนหรือของบุคคลอื่นในสังคม มาเป็นข้อต่อรองนะครับ เพื่อให้กระทำหรือไม่กระทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายถ้าเราเห็นในสังคมนะครับ อันที่ห้าครับ การหลอกลวงและการสร้างกลุ่มโซเชียลเพื่อโจมตีซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้ซึ่งเราเห็นอยู่บ่อยๆนะครับ นี่คือเรื่องของ Cyberbullying นะครับ ประเด็นที่ห้าครับ เรื่องของพลเมืองดิจิทัลที่ดีก็คือเรื่องของร่องรอยดิจิทัลและชื่อเสียงบนโลกอินเทอร์เน็ตครับ พลเมืองดิจิทัลที่ดีจะต้องรู้จักป้องกันความเป็นส่วนตัวของตนเองนะครับ เคารพในความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นด้วย อะไรก็ตามที่ถูกโพสต์และอัปโหลดไปโลกออนไลน์แล้ว มันจะอยู่ถาวรครับ ร่องรอยต่างๆ สามารถติดตามกลับไปถึงผู้โพสต์ได้เสมอครับ เราอย่าคิดว่าเรารีบโพสต์ไปแล้วรีบไปลบไม่ทันครับ ดูอย่างดาราหรือดูอย่างคนในสังคมที่ อารมณ์โกรธใครก็ไม่รู้ไม่พอใจใครก็ไม่รู้โพสต์ขึ้นไป ถึงเวลาก็รีบลบแล้วก็ขอโทษ ไม่ทันแล้วครับ คนที่ได้รับผลกระทบเขาก็ฟ้องร้อง ในข้อหาหมิ่นประมาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นถ้าเรารู้ว่า ในโลกดิจิทัล ร่องรอยดิจิทัลมันสามารถบันทึกและสามารถติดตามกลับไปยังต้นตอได้ เราก็จะเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีครับ ฉะนั้นข้อนี้ต้องเข้าใจและต้องระวังในเรื่องการ กระทำที่ผิดนะครับ ต่อบุคคลอื่นในโลกดิจิทัลด้วย ลำดับที่หกครับ เรื่องของอัตลักษณ์และตัวตน Self Image and Identity ครับ อัตลักษณ์และตัวตนของพลเมืองดิจิทัลที่ดีจะต้องรู้จักชีวิตในโลกดิจิทัลของตนเองครับ รู้ถึงประโยชน์และความเสี่ยงของโลกดิจิทัล อิทธิพลต่างๆที่เข้ามากระทบตนเอง ชื่อเสียงของตนเอง และความสัมพันธ์ของพวกเราเองด้วยกันนะครับ การแสดงตัวตนไม่เหมือนสมัยก่อนครับ สมัยก่อนเราจะต้องสื่อสารกับผู้อื่นเราต้องพบหน้านะครับ แสดงตัวตนว่าการสนทนานี้จริงใจไม่จริงใจ ตรงนี้กำลังเสียใจ ตรงนี้กำลังมีความสุข แต่ในโลกออนไลน์มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับ เราสื่อสารกันอย่างรวดเร็ว แต่เราไม่รู้ว่า ความเป็นจริงแล้ว ข้อความที่บอกว่าเสียใจกับเรานั้นเขาดีใจหรือเปล่า ข้อความที่บอกว่าเป็นห่วงเรานั้นเขาเป็นห่วงเราจริงหรือเปล่า ข้อความที่บอกว่าอยากพบเราเขาอยากพบเราจริงหรือเปล่า ข้อความที่พูดคุยกันมาตลอดนั้น เป็นตัวจริงหรือเปล่า เราไม่ทราบ ฉะนั้นสิ่งต่างๆ เหล่านี้เราจะต้องเข้าใจในเรื่องของอัตลักษณ์และตัวตนนะครับ ในเรื่องของอัตลักษณ์และตัวตนแสดงออกผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆครับ การแสดงความรู้สึกผ่านสถานะ การโพสต์ ผ่านช่องทาง Facebook ไอ จี หรือ ไลน์ ครับ เป็นการแสดงตัวต่อตนออกอย่างชัดเจนครับ ในสถานะที่โพสต์ไว้ เช่น หรือว่าโพสต์ status เพื่อให้คนอื่นเข้ามาดูว่า อ๋อ ตอนนี้กำลังรู้สึกมีความสุข ตอนนี้กำลังรู้สึกเสียใจ ตอนนี้กำลังรู้สึก อยากจะทำอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ โพสต์สถานะตัวเองนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนมีสิทธิ์ทำได้ครับ แต่ในโลกของพลเมืองดิจิทัลที่ดีเราจะต้องเข้าใจว่าอันนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง เพราะเราไม่เห็นหน้าครับ บางคนครับโพสต์ status มารู้สึกเศร้าแต่ความจริงเขาอาจจะมีความสุขก็ได้ครับ เขารู้สึกเศร้ากับบางเรื่อง แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเศร้าทั้งชีวิตนะครับ เราต้องแยกแยะ บางคนก็จะอินไปไปกับสิ่งเหล่านั้นด้วยนะครับ อันนั้นอัตลักษณ์และตัวตนสามารถแสดงออกผ่านช่องทางสื่อสารดิจิทัลอะไรบ้างครับ การโพสต์สถานะหรือว่า status ครับ การโพสต์รูปภาพนะครับ หรือการแชร์ข้อมูลต่างๆ พวกนี้ครับ นี่คืออัตลักษณ์และตัวตน บางคนชอบแชร์อาหาร นั่นคือตัวตนเขาชอบ ชอบเป็นนักรีวิวอาหาร ชอบทาน ชอบทำ บางคนรีวิวสัตว์เลี้ยง แมว สุนัข ใช่ไหมครับ บางคนชอบการท่องเที่ยว เราจะรู้แล้วล่ะครับว่าอัตลักษณ์และตัวตนเขาเป็นแบบไหนนะครับนั้นสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันจะสะท้อนทุกอย่างที่อยู่ใน สภาพแวดล้อมดิจิทัลที่คนคนนั้นเป็นนะครับ สรุปแล้วนะครับ พลเมืองดิจิทัลที่มีคุณลักษณะที่ดีนะครับ เราจะต้องเป็นพลเมืองที่มีความสามารถ ในการใช้อินเทอร์เน็ต บริหารจัดการควบคุมกำกับตนเอง รู้ถูกผิด รู้เท่าทัน และที่สำคัญมีความรับผิดชอบ สื่อสารต่างๆ ใช้เทคโนโลยีต่างๆ สื่อสารกับทั้งผู้ส่งและผู้รับแบบมีมารยาท เคารพต่อกฎหมายจริยธรรมกฎระเบียบ ที่สำคัญใช้เทคโนโลยีที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ และเรียนรู้วิธีการสร้างความปลอดภัย และเราจะต้องตระหนักด้วยนะครับว่า ความเสี่ยงในโลกดิจิทัลมี มีสูงมาก ทุกอย่างมีความเสี่ยง เข้าใจสิทธิและความรับผิดชอบในโลกออนไลน์ นั้นความเป็นพลเมืองดิจิทัลก็ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องจริยธรรมและกฎหมายด้วยนะครับ เพื่อให้เราอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยนะครับ ถูกกฎหมายและมีความสุขนะครับสำหรับ บทเรียนในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อต่อไป สวัสดีครับ